ครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะครับเนาะ ยามแลงมา เดี๋ยวก็สิพามาเฮ็ดเมนูอีสานอีสานนะครับ ผมไปตลาดก็ไปเห็นเนื้อสดๆ ครับ เนื้อใหม่ๆ กับเครื่องใน ก็เลยสิมาเฮ็ดจักสองเมนู กินแลง อากาศก็เย็น ก็เลยสิมาเฮ็ดต้มเปื่อยซดน้ำแหน่จักหน่อย ก็สิมีนี่ครับ นี่ครับ เป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนะครับ พวกเนื้อติดมัน เนี่ย ต้มซดน้ำครับ แล้วก็ตับ นี่ครับ ตับสดๆ เลยตับ อันนี้สิเฮ็ดสองเมนู สิก้อย ก้อยแล้วก็ต้ม เอามาเบิ่งต้ม ผมก็สิ นี่ครับ มันก็สิมีเครื่องเทศหลายอย่างนะครับ ต้มนี่ก็นี่ขี้เพี้ยนี่ผมต้มไว้ถ้าใส่ก้อยนำ แบ่งคนละครึ่งครับ นี่ครับ เป็นสองอัน เป็นเพี้ยสด ต้มนี่ก็ใส่นี่ไปเลยนี่ ข่า ใบมะกรูด เนี่ย หอมแท้แน่นอน สิงไค ทุบแหน่จักหน่อย สิงไค ขาดสองเปียง สิงไคใส่เข้าไป บัดนี้ก็ นี่ครับ ใส่รากผักชี นี่ อันนี้ นี่ รากผักชีก็สดๆ ใหม่ๆ เอา ใส่เข้าไปจักสองราก ต้มนะครับ บัดนี้ก็ใส่นี่ครับ คนอร์ เป็นคนอร์ปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไป บัดทีนี้ก็ ดีงัวกับอันขี้เพี้ยนี่ใส่ไปแล้ว ดีงัวนี่ใส่ปรุงรสเทื่อหลังนะครับ ตอนเฮาสิกินครับ นี่ก็ใส่อูมามิ ผู้ใดบ่มักกินผงชูรสก็บ่ต้องใส่ ใส่อูมามิเข้าไป บัดนี้ก็ใส่นี่ครับ หอยนางรม ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ใส่เข้าไป เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ บัดนี้ก็ใส่นี่ครับ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม ใส่ลงไป ใส่ลงไป น้ำปลาใส่จักหน่อยหนึ่งก่อน บัดยามเฮากินปรุงรสจั่งเฮาจั่งนั่น จั่งใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ บัดนี้ผมก็สิไปต้ม ต้ม พอได้สักพักน้ำเดือดปุ๊บ ผมก็สินี่ครับ ผมก็สิเอาพวกเนื้อหมูนี่ใส่นะครับ พวกเนื้อเศษงามๆ นี่ครับนี่ เนี่ย เนื้อเศษเนื้อสันงามๆ เนี่ย เนื้อติดมันงามๆ เครื่องใน ผ้าขี้ริ้วเนี่ย นี่ ซอยใส่เข้าไปแล้วก็ตับ นี่ ก็สิแบ่งครึ่งหนึ่งสิก้อยนำนะครับ เดี๋ยวบัดทีนี้ก็ เฮาก็ไปต้มนะครับ